เทศบาลนครอุบลราชธานี โดยนางสาวพิทยา ชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีออกพรรษา ไหลเรือไฟ ลอยกระทง และทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ คืนวันที่ 29 ตุลาคม 2566 ชมประเพณีการไหลเรือไฟที่สวยงามตระการตา ประกวดกระทงขนาดใหญ่ และลอยกระทงในคืน 15 ค่ำเดือน 11 และชมการประกวดนางนพมาศ เช้าวันที่ 30 ตุลาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา เชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ตักบาตรพระสงฆ์สามเณร 99 รูป ณ ท่าน้ำวัดหลวง พลาดไม่ได้เที่ยวงานประเพณีออกพรรษา ไหลเรือไฟ ลอยกระทง ประจำปี 2566 ณ ท่าน้ำวัดสุปัตตนาราม